มาทำอะไรคะ โอ้ย
สาธุ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่วัดนะ โอ้ย อีช้างเย็น พระจ๋าโดนใจให้มนุษย์เพื่อนบ้านมายิงมันเลยค่ะ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรใครนะฉันพูดขึ้นมาโดยพระให้พูดอย่างนี้
ปังคุงมาอีกแล้ว
เฮ้ย
ขึ้นไม่ได้ปังคุงมา
ปังคุงว่าฮะ
อีชิบหาย
มาแล้วก็
ตัวอะไรเนี่ย
อีอะไรล่ะ
อะไรมาเล่นกับท่านพี่เนี่ย
ปังคุง
ตัวอะไรนะ
ควายควาย
นะ พี่โดมอีกแล้ว
โอ้ยมาพูดอย่างนี้เนอะ
เออ
ยิงจะไปแล้วนะ
นี่
เละ
แนวนี้
ยิงจะลงข้างล่าง ไปไปก็ไปมันนะ
เท่มากเลยฮะ โอ้จุดเท่เลย โอ้โห
อีช้างเย็น